สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยครับผม กับผมลอรมดำนะครับ หรือว่าช่อง YouTube ลอโลนรมดำรถบรรทุกทำงานนะครับ โอ้ คลิปนี้ผมจะ พาไปติดตามร็อกกี้คันนี้กันหน่อยครับ โอ้ คืบหน้าเยอะมากเลย คันนี้ โอ้ หลังจากที่ ลอโลนไม่ได้มาหลายวันนะพี่น้องโอ้คืบหน้ามากเลย เอาดูโดยรอบก่อนครับ เดี๋ยวค่อยบรรยายรายละเอียด โอ้สีไหม ลายเพชรหรือว่ารูปเพชร สีเอฟเฟกต์ครับกระบะ ขึ้นสีเรียบร้อยแล้วเหลือแต่สีหัวนะพี่น้องเดี๋ยวดูพาดูลายกระบะก่อนครับ ระแนงไทยที โอ้ เดี๋ยวพาชม ชุดแต่งโดยคร่าวๆกันครับพี่น้อง บังฝุ่นหลังจัดเต็มเลยอู้หล่อมาก หล่อมากหล่อมาก คันนี้ประกอบขายนะครับพี่น้องประกอบขายครับ นี่ รายละเอียดตามนี้เลย พี่น้อง อยู่ที่อู่บอยเซอร์วิสนะครับอำเภอจอมพระอยู่จังหวัดสุรินทร์ครับผม ตรวจสอบถามรายละเอียดได้ โอ้ข้างหลังนี้เป็น ธงชาติอังกฤษนะ โอ้สีครับเดี๋ยวดูใกล้ๆพี่น้องสวยแค่ไหน ดูเอาดูเอา เจ้าเลยเจ้าเลย ข้างหลังจงอางเป็นดราก้อนบอลนะครับดราก้อนบอลอู้อย่างจำเลยเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆครับ นี่พี่น้อง คุณกระบะครับ เชื่อมเต็มสวยจัดทุกจุดครับพี่น้อง พื้น4 มิลครับ โอ้ ช่วงล่างยังไม่ได้เก็บนะ เดี๋ยวทำความสะอาดก็เก็บสีครับพ่นกันสนิมให้ทุกสิ่งทุกอย่างครับ ล้อก็จะเปลี่ยนให้ใหม่นะพี่น้องยางจะเปลี่ยนให้ใหม่ทุกเส้นเลย ส่วนสีหัวยังไม่จบครับยังทำไม่เสร็จกำลังจะขัดอยู่ รอคิวช่างครับทำสี โอ้ คันนี้จะจัดให้เต็มเลยพี่น้องมีหมวกครับ ใส่หมวกแก๊ปให้ด้วยแล้วก็ ราวกระจกราวไฟใส่ให้หมดเลย แล้วก็กระจังหน้าเลดแก้มเลด ใส่ให้ครบทุกอย่างครับ คันนี้ แต่นี้ยังทำไม่เสร็จนะพี่น้องผมพามาชม ความคืบหน้าก่อน ถ้าท่านใดนะพี่น้องสนใจคันนี้ขายนะ ขายนะครับท่านใดสนใจสอบถามได้เลย ที่เบอร์โทรอู่ครับหรือว่าในช่องของ ล.โหลนก็ได้ เปิดราคาอยู่ที่67นะพี่น้องคันนี้ร็อกกี้ครับ67หมื่น คุยกันได้นะครับ ชุดแต่งจัดให้เต็มระบบเลย ตอนนี้คิวงานหนาครับ หลายคันเลย คันนี้เลยจอดไว้ก่อนครับ เดี๋ยวพาชมภายในหน่อยสักนิดนึง โอ้ นี่ครับภายในประตูก็ใส่ให้ใหม่นะพี่น้อง ภายในก็จะจัดให้ใหม่ครับเบาะหุ้มใหม่หมดเลย ผ้าปูพวกนี้ พื้นหนังผ้าพรมนี้ก็ทำให้ใหม่ครับ จัดให้ใหม่เลยครับ เต็มระบบแน่นอนคันนี้ ผมพามาตามติดตั้งแต่ชุดแรกอยู่แล้ว ก่อนหน้านี้ก็เอาไปขึ้นบะอยู่ที่ชุมพลนะพี่น้อง เอาไปขึ้นกระบะที่ชุมพลครับแล้วก็กลับมาทำสีอยู่ที่อู่นะพี่น้อง อันนี้ยัง ต้องรอเก็บงานก่อนครับ อีซูร็อกกี้นะครับพี่น้อง195ครับคันนี้ 6HE 6HE 1นั่นแหละครับที่เรารู้จัก ยาง825ครับ สีนี่ยางจำไม่สีนี่ ราคาตั้งไว้ที่67นะครับ คุยกันได้พี่น้องตามเบอร์โทรนี้เลยครับพี่น้อง อูบอยเซอร์วิสนะครับ 081-072-8726 นะครับผม คลิปนี้ทำดูบรรยากาศโดยรอบครับ มีรถเข้ามากี่คัน มีหลายคันอยู่นะครับพี่น้อง คันนี้ก็ลูกค้าเอามาทำเครื่องครับ ลูกค้ามาทำเครื่อง ส่วนคันนี้ก็เข้าใหม่ คันนี้ก็เข้าใหม่นะพี่น้องเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูครับคลิปต่อไป หลง แล้วก็จะมีคันหนึ่งครับที่ยังว่าง ร็อกกี้มีคันหนึ่งนะครับที่ยังว่างนู่น คันนั้นเป็น175เทอร์โบครับ175เทอร์โบเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ชมอีกคลิปหนึ่งนะ แต่ตอนนั้นเป็นยาง9ครับ175เทอร์โบ แต่เปลี่ยนเป็นล้อเล็กได้นะพี่น้องเป็นล้อเล็กได้ เดี๋ยวทำคลิปให้ชมอีกคลิปหน้าครับ คันนี้ก็ออกแล้วโอ้ มาได้ไม่กี่วัน ลูกค้าจองแล้วพี่น้อง เดก้าน้อยเดก้าน้อยหรือว่า NPR ครับ โอ้ กำลัง โคขัดทำสีนะพี่น้องคันนี้ ลูกค้าจากจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ จองแล้วเป็นที่เรียบร้อย โอ้ ผลงานอูบอยสวิตของเราครับพี่น้อง รับประกันเลย รับประกันคุณภาพของงานครับ ขายดีขายดี เดี๋ยวพี่ๆแกถอดหน่อยครับ คันนี้มาทำเครื่องนะของลูกค้าครับ ดีก้า นี่ ชุดบนเรื่องมาแล้ว
เครื่องเคยเปลี่ยน3 ปี
สืบเนื่องจากน้ำมันเครื่องไม่เคยเปลี่ยนมา3 ปีนะครับเลยเป็นสภาพนี้เลย เครื่องนอกน่าจะนอกนะพี่น้อง
เครื่องที่ขี้ตม
เดี๋ยวให้ดูครับ
ลูกค้าบอกต้องการด่วน2 วันเสร็จเลยทำเครื่อง
โอ้ลูกค้าก็บอกต้องการ2 วันนะครับ มันจะทันอยู่บ่ครับ น้ำมันดำปีครับ โอ้สังเกตครับเครื่องอีซู ทุกรุ่นเลยครับใส่ยางอะไรไม่รู้นี่โอ้ ลุงตรงนัง เอามาทำเครื่องใหม่นะครับหรือว่าฟิตใหม่ครับ น่าจะเปลี่ยนลูกสูบเปลี่ยนแหวนเปลี่ยนอะไรไม่ทราบนะพี่น้อง ดูจะทำเครื่องครับ
เปลี่ยนหมดทุกอย่างที่ขวางหน้า
เปลี่ยนหมดทุกอย่างนะครับ เท่ากับได้เครื่องใหม่เลยพี่น้องมาอู่นี้รับประกันครับพี่น้อง รับประกันเลยมีมายาวนานครับทำมาเยอะ ผลงานไม่ต่ำกว่า100 คันแน่นอน ครับ เพื่อพี่น้องท่านใดนะครับผมเป็นแนวทางให้นะพี่น้องมีรถที่จะเอามาทำนะครับ มาปะผุทำสีซ่อมเครื่องยนต์
แอร์ก็รับทำ
ก็รับทำนะครับพี่น้อง จะติดตั้งใหม่หรือว่าเติมน้ำยาหรือแก้ไขเฉพาะจุดมาได้หมดเลยอู่นี้รับจบทุกอย่างครับอู่บอยเซอร์วิสนะครับพี่น้อง อยู่เยื้องๆสี่แยกสำโรงนี่แหละครับ เยื้องๆอนามัยเลยแถวๆตลาดนัดนี่แหละมาก็เห็นเลยครับออกจากตัวจอมพระมาประมาณ 7-8 กิโลครับอยู่ซ้ายมือ เส้นทางจอมพระอำเภอท่าตูมนะพี่น้องมาเจอเลยครับอู่ใหญ่ๆนี่รถ10 ล้อจอดเต็มเลยงานเยอะจัด ดูมุมนี้กันหน่อย วันนี้เขาค้ำนะพี่น้องนี่คือปลอดภัยแล้วนะผมสามารถมุดได้ พวกนี้ก็ทำได้หมดพี่น้อง จะเปลี่ยนแผ่นคลัตช์เปลี่ยนอะไรนี่มาเลย ทุกจุด เบรก เกียร์ จัดมาครับท่านใดมีปัญหาจุดไหน โอ้ อันนี้รื้อฝาแล้วนะ รื้อฝา
มาดูลูกสูบแหวนอยู่ตรงนี้
อู้ ข้างไหน
เนี่ยป๋า
ก็จะรื้อฝารื้อข้อ เนี่ยพี่แก ใช้คนถอดแค่2 คนครับนี่ตอนถอด
เน้น คุณภาพครับไม่เน้นเยอะ
เน้นคุณภาพนะพี่น้อง
ไม่เน้นคนเยอะ
ไม่เน้นคนเยอะ ดูได้พี่น้องนี่ภายในนี่เป็นอะไรเป็นโคลนมาแล้วครับ ดูเลย
มันเครื่องวันละ2 ลิตร
ต้องเติมน้ำมันเครื่องวันละ2 ลิตรครับ มัน <laughs> โอ้แบบนี้คงไม่ไหวพี่น้อง
การหนักการหนัก
อาการหนักครับเครื่องหลวมจัด อันนี้พี่บอยกำลังถอดเขาเรียกหัวฉีดใช่ไหมพี่ตรงนี้
นี่หัวเผาครับผม
หัวเผาเขาเรียกหัวเผานะพี่น้องนี่
ทำให้เผาแล้วไปทิ่มมาวาง
ครับ หัวเผาครับ
เผาไปทิ่มติด
ลูกสูบมี6 ลูกเขาก็จะมีอยู่6 หัวนี่เลยครับ ตัวนี้ พาชมโดยรอบครับ อันนี้มาจากอู่สงวนศักดิ์นะนี่ของไทยเลย อันนี้ก็มาใหม่นะพี่น้อง เดี๋ยวทำคลิปให้ชมอีกคลิปหนึ่งครับ รายละเอียดอะไรยังไง เรามาจบกับคันนี้ครับ เสนอขายเสนอขาย67ครับคุยกันได้ ตั้งราคาไว้ครับ แต่งให้เต็มเลยเต็มระบบ มีราวไฟมีหมวก มีกระจังหน้าเลยครับกันชนเลด ยางเปลี่ยนให้ใหม่เลย6 เส้นพี่น้อง จัดเต็มครับคันนี้ ตั้งราคาไว้ที่ 670,000นะพี่น้องมาคุยกันได้ครับอยู่ที่อู่บอยเซอร์วิสนะครับอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์ คลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ